เวลาที่เราจะตัดสินใจเริ่มต้นทำธุรกิจอะไรสักอย่าง เราก็มักจะหาข้อมูลเพื่อประกอบการตัดสินใจใช่ไหมล่ะครับว่าลูกค้าของธุรกิจเราจะเป็นใคร ร้านจะตั้งในทำเลแบบไหน ทำอย่างไรจึงจะลดต้นทุน ซึ่งเราจำเป็นต้องใช้ข้อมูลที่ถูกเก็บรวบรวมจากบุคคลและองค์กรต่างๆ ข้อมูลที่เราต้องใช้นี้เรียกว่าข้อมูลสถิติ ซึ่งเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเราในทุกการใช้ชีวิต ยิ่งในยุคดิจิทัล ที่ทั่วโลกถูกขับเคลื่อนด้วยพลังแห่งข้อมูลข่าวสาร ข้อมูลสถิติถือเป็นขุมทรัพย์สำคัญที่ช่วยประกอบการตัดสินใจของภาครัฐนำไปสู่การกำหนดนโยบายและการวางแผนยุทธศาสตร์เพื่อพัฒนาประเทศ และเมื่อเรามีข้อมูลอยู่จำนวนมหาศาล จึงต้องมีหน่วยงานกลางที่จะทำหน้าที่รวบรวม ประมวลผล และบริหารจัดการข้อมูลเหล่านั้น ให้กลายเป็นข้อมูลสถิติที่ใช้งานได้ มีความถูกต้อง แม่นยำ และน่าเชื่อถือ หน่วยงานนั้นก็คือสำนักงานสถิติแห่งชาติ ภายใต้กระทรวงดิจิทัลเพื่อเศรษฐกิจและสังคม ซึ่งมีบทบาทและภารกิจหลัก 3 ด้านด้วยกันนั่นก็คือ การผลิตข้อมูลสถิติ
แยกออกเป็น 2 ส่วนด้วยกันนะคะ ส่วนแรกคือการทำสำมะโน ส่วนที่ 2 คือการทำสำรวจนะคะ แล้วก็มีการสำรวจความคิดเห็นตามนโยบายของรัฐบาล แล้วก็ตามที่หน่วยงานต่างๆ ขอความร่วมมือ
การให้บริการด้านสถิติ
การบริการเรามีหลายส่วนด้วยกัน ในส่วนของการบริการข้อมูล การบริการในเรื่องของการอบรมให้ความรู้นะคะ แล้วก็การบริการทางด้านวิชาการสถิติ รูปแบบการให้บริการเราก็มีหลากหลาย ให้ครอบคลุมตรงกับความต้องการของ user มากขึ้น
การบริหารจัดการระบบสถิติของประเทศ
เราก็มีการขับเคลื่อนภายใต้แผนแม่บทระบบสถิติประเทศไทยนะคะ เพื่อให้เกิดการบูรณาการแล้วใช้ประโยชน์ข้อมูลร่วมกันภายใต้คุณภาพมาตรฐานเดียวกันค่ะ
และนั่นก็เป็นบทบาทของสำนักงานสถิติแห่งชาติ ในฐานะศูนย์กลางขุมทรัพย์ข้อมูลสถิติของประเทศ ที่เปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าถึงและใช้ประโยชน์อย่างเท่าเทียมและทั่วถึง เพราะข้อมูลดี ประเทศดี ชีวิตดี มาร่วมสร้างอนาคตไทย ร่วมใจให้ข้อมูลกับสำนักงานสถิติแห่งชาติกันนะครับ